สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน AUTOBahn CUISINE นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเจอพี่ป้อมออโต้บาห์นนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อก่อนผมทำงานกลางคืนเล่นดนตรีกลางคืนแล้วก็ทำร้านเหมือน Member Club นะครับแถวแถวเอกมัย เปียโนหรือโฟเต้อะไรพวกเนี้ยแล้วก็พอเลิกทำตรงนั้นผมก็เลยมาทำร้านอาหาร
โอ้โห เมื่อกี้เข้าไปช่วยพี่ในครัว นิดนึง นิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องกินตอนแบบว่าชีสกำลังเยิ้มๆเลย มันก็คือ
ลองดู
mac and cheese นั่นเอง อ่ะ
อันนี้คือทำแบบง่ายๆ
มาดูซิ ง่ายๆง่ายแบบ
ทำทานทำทานที่บ้านได้
พริบตาเดียวก็ได้กินแล้วอะ เมื่อกี้แบบว่าเห็นในกระทะมันยืดๆเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ยังยืดอยู่ครับ
ก็ยังยืดอยู่นะ โอ้โห โอ้ อืม ไม่เคยกิน mac and cheese แบบนี้มาก่อนเลย ปกติอะที่ที่เคยกินนะ เขาจะไม่ใส่ tomato paste ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ใส่แล้วมันกินแล้วมันไม่เลี่ยน
ใช่ มันเป็นของไทยนิดนึง
ค่ะ ไม่เลี่ยน แล้วก็แบบว่ากินแล้วสดชื่นนะ
ใช่ครับกุ้ง
แล้วกุ้งนี้นะคะ
เรา
ก็มีชื่อว่า
กุ้งสไปซี่ครับ
อ่า กุ้งสไปซี่นั่นเองนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากอะ
เผ็ดยืด
ไม่ต้องขับรถไปไกลถึงอยุธยาเลย
ๆลองดูครับลองดู
ลุย โอ้ย ข้างหน้านี่เป็นมันกุ้งเหรอคะเนี่ย
เป็นมันกุ้งกับเอ่อ spicy sauce เป็นสูตรของพ่อครัวเราอะครับเขาคิดเสนอมาเอง หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
อืม
โอ้โห
มันแบบว่า คือกุ้งสไปซี่ แต่ว่า ไม่เผ็ด
มันจะหวานหวาน
เป็นสไตล์แบบว่า ไทยๆผสมฝรั่ง
ใช่ใช่เป็นฟิวชั่นนิดๆครับ
นะคะ แล้วก็แบบว่า ได้รสชาติของมายองเนส
ใช่
ค่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบพริกแบบปาปริก้า
ปาปริก้ากับเอ่อผงชีส
โอ้โห สุดยอด ยอมอ้วนอ่ะ อันเนี้ยสุดยอดกับแกล้มเลย มองแล้วมันคือกับแกล้มชั้นดีเลยนะคะ มันก็คือ
อันนี้เป็นพล่าครับ
อ่า
พล่าหอยเชลล์
นี่
อันนี้พี่ติ๊กต้องกินทั้งชิ้นเลยนะพี่
มันไม่เท่าไหร่หรอกกุ้งเมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้ว อันนี้อันเล็กนิดเดียว กุ้งเมื่อกี้ฉันกินเกือบตัวแก ฉันกินเกือบตัวแก อืม อืม
พล่าไหมครับ
ห่อห่อเลยค่ะ อ่ะมาถึงจานต่อไปนะคะ อันนี้ก็สุดยอดกับแกล้มเหมือนกันนะคะ ไปร้านไหนถ้าเกิดว่าได้ยินคำว่าพริกเกลือนี่มันต้องสั่งเลย ร้านนี้เขาก็พริกเกลือเขาก็มีเหมือนกันนะคะ มันก็คือกุ้งพริกเกลือนั่นเอง มาชิมกัน มา กินแล้วนะ
ไว้แล้วนะ นี่คนนี้คนซื้อกุ้ง
อืม อืม โห กุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยร้านนี้นะ กว่าจะเคี้ยวหมดนี่ หลายนาทีนะคะ คือไม่ใช่ว่ากุ้งข้าวเหนียวนะ กุ้งเขาดีจริงๆนะคะ แบบว่าคัดมาแบบสดๆเลยนะคะ คือในกรุงเทพเนี่ย คือจะหาร้านอาหารที่แบบว่ามีวัตถุดิบซีฟู้ดสดๆมันก็หายากนะ และนี่เขาไปถึงอยุธยา และนี่ก็แบบว่าโหคัดมาอย่างดีเลยนะ สำหรับแฟนเพลงพี่ป้อมออโต้บาห์นนะ แล้วก็แฟนเพลงของศิลปินเก่าๆหลายท่านนะคะ ก็มานั่งดื่มนั่งทานนะคะ แล้วก็ฟังเพลงกันที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ไม่ไกลเลยนะคะ ที่นาคนิวาส สามสิบสาม ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นี่เองนะคะ ก็ขอบคุณพี่ป้อมมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ที่โอ้โหให้ให้เรามาทานกันถึงที่นี่ แล้วก็ทำให้ทานในครัวด้วยเมื่อกี้นะคะ
ขอบคุณมากอุตส่าห์แวะมาคุยมาทาน
โอ้ เดี๋ยวจะมาอีกค่ะพี่มาดูพี่ๆเขาเล่นนะคะ แล้วก็มาฟังเพลงเก่าๆกันเนาะ แล้วก็โอ้โหอาหารแล้วก็ไวน์มีเยอะแยะเต็มหลังร้านเลยเมื่อกี้เห็นค่ะ
ครับ
วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ กับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมจะเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ